สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ครูแป๊วครูตุ๊กตาและครูฝ้ายจะมาสอนเด็กๆ อ่านตัวพยัญชนะไทยทั้งหมด สาม ตัวนะคะใน สี่สิบสี่ ตัว เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวครูแป๊วครูตุ๊กตาและครูฝ้ายจะพาเด็กๆร้องเพลงกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เตรียมตัวเข้ามาเลยนะคะร้องตามคุณครูได้เลยนะคะ
กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าขันปลุกฉันตื่นนอน เช้าแล้วก็ไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วก็ไก่ตื่นก่อนก็ไก่สั่งสอนฉันไปโรงเรียน
อุ๊ยเพลงต่อไปเพลงอะไรนะครูตุ๊กตา
ชึบเพลงขอไข่ค่ะ
ไข่ไข่ไข่ ไข่ละนอขอไข่จดจำเอาไว้ ขอไข่จะร้องเป็นเพลง ไข่จะเกิดก่อนไก่ ไก่จะเกิดก่อนไข่ คิดออกไหม คิดได้แล้วทายกันเอง
เพลงต่อไปค่ะ
อ้าวเพลงขอขวดนะคะ เดี๋ยวมาร้องตามครูฝ้ายเลยนะคะ
ขอขวดหัวหยักหยัก ฉันไม่รักขอขวดใส่เหล้า ไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถิดเราขอขวดเหล้าทิ้งไป
อุ้ยสุดยอดเลยเห็นไหมคะเด็กๆได้รู้จักตัวพยัญชนะเกี่ยวกับการร้องเพลงเราด้วยนะต่อไปนี้เรามาอ่านตามกันเลยดีไหมคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยฟังด้วยนะคะจะได้สอนเด็กๆได้นะคะเราอ่านนะคะสามครั้งเองนะคะกอเอ๋ยกอไก่คุณตุ๊กตาตัวอะไรคะ
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอขวดของเรา
อุ้ยเด็กๆเก่งทุกคนเลยแต่ตอนนี้เรามาทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสามครั้งนะคะนะคะเด็กๆอ่านตามครูแป๊วเลยนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย กอเอ๋ยกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่
อ้าวมาค่ะมาอ่านตามคุณตุ๊กตา ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่อยู่ในเล้าอ่ะตัวต่อไปค่ะ
ค่ะ มาอ่านตามครูฝ้ายเลยนะคะ ขอขวดของเรา ขอขวดของเรา อีกรอบนึงนะคะ ขอขวดของเรา
เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะทบทวนที่บ้านด้วยนะคะเดี๋ยวมาเปิดเทอมครูแป๊วครูตุ๊กตาและครูฝ้ายจะเตรียมดาวให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยนะคะเด็กๆบ๊ายบาย